ในพระไตรปิฎกที่ว่าปัญญาเหมือนชายพก นั้นหมายความว่าอย่างไรคะพ่อ
พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัส คนสามจำพวก บุคคลสามจำพวก นะ ก็คือว่า หนึ่ง ผู้มีปัญญาคว่ำ อวกุชชปัญโย สอง ผู้มีปัญญาเหมือนชายพก อุจฉังคะปัญโย สาม ผู้มีปัญญาหนาแน่น ปุถุปัญโย อย่างเราปุถุชนเนี่ย ปุถุชนก็หนา ปุถุแปลว่าหนาแน่นใช่ไหม แต่หนาแน่นไปด้วยกิเลส ทีนี้ ผู้ที่บรรลุเร็ว ก็อุกติตัญญู แล้วก็ วิปจิตัญญูรองลงมา เนยยะ แล้วก็ปัทะปรมะ เห็นไหม ทีนี้ผู้มีปัญญาคว่ำเนี่ย <coughs> หมายถึงว่า ไม่รู้อะไรเลย พระพุทธเจ้าจะตรัสยังไง เขาก็ไม่รู้ไม่ฟัง แต่ผู้มีปัญญาเหมือนชายพกเนี่ย หมายความว่าเงินอยู่ในชายพกใช่ไหม ก็หลุดลงตรงชายพกนั่นแหละ คือคือฟังหูเข้าหูซ้ายทะลุหูขวา ฟังฟังพระพุทธเจ้าตรัส ก็คำตรัสก็อยู่ที่เขานั่งอ่ะ อาจจะหล่นลงอะไรเงี้ยนะ เหมือนเหมือนเงินในชายพกอ่ะ ก็เรียกปัญญาเหมือนชายพก เข้าหูซ้ายทะลุหูขวานั่นเอง แล้วก็ผู้มีปัญญาหนาแน่น คือหมายความว่า ฟังทีเดียวท่านพิจารณารูปนามทั้งหกทวาร บรรลุพระอรหันต์เป็นพระอรหันต์ เช่น ท่านพาหิยะเป็นต้น หรือพระมหากัจจายนะ พาเพื่อนเจ็ดคน มาฟังพระพุทธเจ้าตรัสแสดงธรรม บรรลุพระอรหันต์เป็นพระอรหันต์ ทั้งแปดคน ทั้งแปดองค์อะนะ จึงบวช บรรลุแล้วจึงบวช นี่คือว่า ปัญญา สามจำพวก ปัญญาเหมือนชายพกก็คือ ฟังแล้วก็เข้าหูซ้ายทะลุหูขวา หรือที่เขาเรียกว่าสีซอให้ควายฟัง